หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พระอาจารย์มหานพดลนะครับ แผนกเทศบาลรักษาความสะอาดประจำวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ พระอาจารย์อานนท์นะครับ พระอาจารย์ชอนนะครับ เด้อ ขออนุญาตมาถ่ายภาพบรรยากาศที่กับปิยภูมิโรงครัว วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ วันนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตตายนะครับนี่นะครับ รอช่างมาซ่อมอยู่นะครับ นี่พอแล้วครับ พอแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ นะครับ มีกาแฟแต่เช้าๆ นะครับ เพิ่มความตาแจ้งให้แก่ครูบาอาจารย์นะครับ พระอาจารย์สันติชัย พระอาจารย์อภิชาตินะครับ ฉันกาแฟแล้วจะหน้าตาดีเลยนะครับเนี่ย <laughs> โอ้ย สงสัยจะพูดผิดแล้วนะครับ วันนี้จัดพาเหมือนเดิมนะครับ เช้าๆ นะครับ พระอาจารย์ด็อกเตอร์นะครับ พระครูด็อกเตอร์นะครับ จะเมตตาให้ธรรมะนะครับ เด้อ แต่ชื่อจริงนี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ เป็นพระครูนะครับ เมตตามาปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดบ้านเก่าบ่อนี้นะครับ เด้อ อันนี้แผนกกระเทียมหัวหอมนะครับ ส่วนมากแผนกกระเทียมหัวหอมนี่จะพูดกันไม่ค่อยได้ยินนะครับ <laughs> ต่อมาก็แผนกข้าวเหนียวนะครับ นี่ข้าวเหนียวข้าวกล่องนะครับนี่ ถุงพลาสติกนะครับ แผนกส้มตำนะครับ ส้มตำ 100 ล้านนะครับนี่ ขายขาดทุกครั้งนะครับ ไปใส่ละเจ้าของธุรกิจเพิ่นเนื้อ <laughs> นึกว่าเอาอาหารไปให้แมวนะครับ <laughs> โอ้ย จะเป็นจังไงเนาะ คนมีจุดอ่อนนะครับ
อาจารย์ก็ว่าเวิ้นขนมบ่ได้มีแค่แมวเดียว
มีหยังอยู่บ้าน
มีเรื่องหมาขนม มีเรื่อง
โอ้ย ตายเลี้ยง เยอะ คนญาติหลายจังซี่แล้ว อดีตชาติญาติหลาย
จักสิเฮ็ดจังได๋
เนาะ นะครับ พูดตรงนี้แล้วมันอึ้งนะครับ
บ่เล่นกับขนมสวดสวด
คนใจบุญ คนใจบุญนะครับ ดูจากหม้อข้าวก็ได้นะครับ หนึ่งหวด สองหวด สามหวด สี่หวด แผนกปิ้งปลานะครับ แม่ของประโยค 9 นะครับ นี่มาจากนู้น ชัยภูมินู่นนะครับ ห่วย บ่อนสิปิ้งแมวใส่น้ำบ่เนาะ บาดนี้เนาะ <laughs> อยู่ไกลๆ มันเป็นตาฮักปานนี้ก็ย้อนดอกเนาะ เด้อนะครับ อันนี้แผนกข้าวนึ่งและนึ่งข้าวนะครับ สามหม้อนะครับนี่ เด้อ ปกติครูบาอาจารย์ก็ไปบิณฑบาตอยู่นะครับ ว่าแต่ว่าเพิ่มให้นะครับ เผื่อนะครับ เผื่อคนไม่ไปบิณฑบาตเหมือนพระมหาอดิศักดิ์นี้นะครับ <laughs> อันนี้แผนกภัตตาหารผู้เฒ่านะครับ นี่นะครับ เด้อนะครับ คนหนุ่มดูแลผู้เฒ่านะครับ ผักกระเฉดบ่เนาะนี่เนาะ แม่นเด้เนาะ เฮ็ดอิหยังล่ะมื้อนี้แม่ หืม กะเพรา อันใส่หรือยังกะเพราเนี่ย
ยังค่ะ กะเพราอยู่ล่าง
กะเพราอยู่ล่างเนาะ ใส่แต่หมูก่อนเนาะ
ใส่หมูก่อนค่ะ
ผัดกะเพรานะครับ วันนี้อาหารพิเศษนะครับ กะเพราไก่ไข่ดาวนะครับ
โอ้ย หมูค่ะ
หมูบ่ บ่มีไข่ดาววันนี้
ไข่ดาวมื้อนี้บ่ทันมีค่ะ แต่อาจสิมี
ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีนะครับ อันนี้แผนกต่อไปนะครับ เอา คือว่าเปลี่ยน คือว่าสลับมื้อกัน คือมาครบสองอยู่หั่นน่ะนี่ สลับกับแม่เทียมบ่ อันนี้แกงหยังบาดนี้ ต้มจืดนะครับนี่ นะครับ คนไม่จืดเด้อนะครับ แต่ว่าต้มจืดเฉยๆ นะครับ เด้อนะครับ อันนี้แม่นหยังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่นี่บาดนี้
อุ่นแจ่วให้เพิ่นค่ะ อุ่นแจ่วให้น้องฝน
เอาแจ่วก็ได้อุ่นบ่แจ่ว
แม่นเพิ่นตำไว้ค่ะ
โอ้ นะครับ ตำไว้แต่อาทิตย์ก่อนนู้นนะครับ <laughs> หน้าจืดเลยนะครับ แม่ชีนะครับ ตำเมื่อวานนี้เด้อ ไม่ใช่อาทิตย์ก่อนนะครับ <laughs> สิมีไผสันให้บ่ล่ะเตี้ย <laughs> นี่ภัตตาหารพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ใส่ร้ายแม่ชีแล้วว่าตำไว้แต่อาทิตย์ก่อนนะครับ <laughs> เด้อนะครับ นี่คัดพิเศษนะครับ อร่อยที่สุดของบ้านหาดแพงนะครับ แม่ครัวมือหนึ่งนะครับ มาประจำการอยู่ที่วัดบ้านเก่าบ่อนี่ทั้งสองท่านนะครับ ญาติหลวงตานะครับ เด้อ นะครับ น้อยคนจะได้ฉันนะครับ รสชาติจืดเป็นส่วนมากนะครับ ไม่ใส่ปลาร้า ไม่ใส่น้ำปลา ไม่ใส่
สส สมหญิงบอกว่า โอ้ย อาหารหลวงตาคือจืดคัก
<laughs> นะครับ รสชาติพิเศษนะครับ ไม่มีการปรุงแต่งอะไรทั้งนั้นนะครับ เกลือก็ไม่ใส่ ใส่อยู่บ่เกลือ น้ำปลานี่บ่ใส่ ปลาร้าก็ไม่ใส่นะครับ โอ้ย นะครับ บ่ถือกันดอกเด้อ บ่จังได๋ก็ได้ <laughs> นะครับ ของจืดมันอาจจะถูกบางคนนะครับ แต่ว่ากับผมอาตมาภาพนี่นะครับ ขอหวานไว้ก่อนนะครับ จะดีจะร้ายก็ขอหวานไว้ก่อนนะครับ
จังซั่นบ่คะ กับข้าวหวานจักหน่อยบ่คะ
โอ้ หมู่สิบ่ตกใจบ่ฮึ นะครับ
รสหวานกินง่ายบ่คะ
คนโทสะจริตจะชอบของเผ็ดนะครับ โกรธง่ายนี่จะชอบของเผ็ดนะครับ เด้อ นี่ในตำรานะครับ วิสุทธิมรรคกล่าวไว้นะครับ คนโกรธง่ายจะชอบของเผ็ดนะครับ คนโมหะจริตจะข้อไม่แน่นอนนะครับ บางครั้งก็เปรี้ยว บางครั้งก็เค็มนะครับ ราคะจริตจะชอบของหวานนะครับ <laughs> โอ้ย อันนี้เป็นส่วนมากนะครับ เด้อนะ <laughs> นะครับ พูดในตำรานะครับ เด้อ แผนกนึ่งข้าวนะครับ ใครจะมาสมัครเป็นแม่ขาวแม่ชีทำกับข้าวก็นิมนต์เด้อนะครับ จะได้ช่วยกันนะครับ มือเป็นควันเลยนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ มีแต่แม่ชีสาวทั้งนั้นนะครับ <laughs> กว่าจะได้มาบวชก็อายุเลยเลข 6 ไปแล้วนะครับ เด้อ มาก่อนจักมื้อ แม่นบ่ มาก่อนเลข 6 อยู่นะครับ เด้อนะครับ อายุยังไม่ถึงก็ยังไม่มานะครับ กว่าจะมา
เพิ่นมีขีดจำกัดอยู่
เว้าหม่องนี้เว้าบ่ไปเลย คาเลย นะครับ แผนกปิ้งปลานะครับนี่ ปิ้งปลาถวายพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ปลาปิ้งนะครับ เน้นตัวเล็กๆ นะครับ ไม่มีกระดูกนะครับ พลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไปอยู่นี่
ปาท่องโก๋ค่ะ
ปาท่องโก๋บ่ บ่มีกระดูกติ พูดยังไงท่านก็ไม่ได้ยินนะครับ
ขออนุญาตค่ะ
เอ้า เดี๋ยวหน้ามาเบิ่งอยู่ แสดงว่าได้ยินอยู่กันซั่น เด้อนะครับ ครูบาอาจารย์จำพรรษาด้วยกัน 112 รูปนะครับ แม่ขาวแม่ชี ที่วัดเก่าบ้านเก่าบ่อ ทั้งแม่ขาวผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ ประมาณเกือบ 40 กว่าชีวิตด้วยกันนะครับ อันนี้แผนกของหวานนะครับ คัดคนที่หวานที่สุดนะครับ มาทำของหวานนะครับ แม่ชีกิ๊บนะครับ มาแต่นู่น ร้อยเอ็ดนู่นนะครับนี่ มีครูบาอาจารย์มาช่วยด้วยนะครับ จัดแจงภัตตาหารต่างๆ ห้วย ผลไม้นี่ใกล้สิเบิดอีกแล้วตัวนี้เนาะ
มันยังค่ะ มัน
ยัง
ประเภทกล้วยค่ะ
ยังประเภทกล้วย
กล้วยและแก้วมังกร
อ๋อ แต่ว่าทุเรียนนี่หมดเกลี้ยงแล้ว
นี่แหละค่ะ
บ่มีแล้วติ สงสัยจะปีหน้านู่นนะครับ ทุเรียนนะครับ ทุเรียนทุเลนะครับ เด้อ นี่นะครับ ครูบาอาจารย์แผนกจัดภัตตาหารกับข้าวที่โรงครัวนะครับ ช่วยกันนะครับ ในช่วงนี้นะครับ มีทั้งภัตตาหารเช้า ภัตตาหารเพลนะครับ เป็นโครงการบวชนะครับ เฉลิมพระเกียรตินะครับ บวชด้วยกัน 10 รูปด้วยกันนะครับ ก็เลยมีทางส่วนราชการต่างๆ นะครับ ในตอนเพลนะครับ มาถวายภัตตาหารนะครับ ก็เลยต้องมีภัตตาหารเช้า ภัตตาหารเพลนะครับ ไข่นี่ก็ใส่ส้มตำนะครับ นี่ที่เตรียมไว้นี้นะครับ นี่ <laughs> บ่แม่นบ่ <laughs> คนทวงก็ทวง หลายกาจเหลือเกิน สิว่า โอ้ย มันเกาบัวนี่ใส่ฮอดไข่หุ่นตัวตำบักหุ่งกันสิว่า <laughs> เด้อนะครับ เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆ นะครับ สงสัยฟ้าลงเมื่อคืนนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตหลุดไปนะครับ ก็คงจะได้ไปลงที่วิหารนะครับ ถ่ายภาพไว้นะครับ เด้อ นี่นะครับ จัดแล้วก็จะนำมาวางไว้ตรงนี้นะครับ เป็นสำรับกับข้าวนะครับ สี่พาต่อรูป สี่รูปต่อพานะครับ ช่วงเพลภัตตาหารเบาๆ อันนี้เป็นของคณะช่างนะครับ ของคณะช่าง ห่วย หม่องใดคณะช่างกันเนี่ย หื้อนี่หื้อ สามตัวนี่บอกคณะช่างนะครับ ก็เดาผิดเหมือนกันนะครับ เด้อ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ